ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบห้านะคะทุกคนเพื่อนๆกำลังแต่งตัวแต่งหน้ากันอยู่ ซึ่งเราเป็นคนแรกที่แต่งตัวเสร็จในห้องนี้
ก็มึงตื่นเร็วก่อน
จะไปที่ไหนก็ ติดตามดูค่ะ
แล้วแบบ แล้วผีมันก็
โจโจกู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 
เวอร์มาก สวัสดีค่ะ
ระวังหัวโขก On the way
ค่ะเราจะจันไป
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ มาซื้อข้าวเช้านะคะ ไหนข้าวเช้า
เราจะเซลฟี่ โดนแย่งสิ
อุ้ยสร้อยกูแบบเวอร์เวอร์เวอร์ ตัวน้อยมาก
ตรงไหน
สำหรับท่านลูกค้าที่เดินทางมาถึงแล้วทุกท่านนะคะวัคซีนยื่นแสดงก่อนเข้าใช้บริการนะคะ
หมอชนะ
และสำหรับท่านลูกค้าที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาอยู่กันที่
ที่ไหนไม่รู้เลย
ที่
มาเห็นหรอ มึงตื่นเต้นหน่อยดิ
เย้ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะ ไปเล่นเครื่องเล่น
เล่นอะไรก่อนนั่นแหละ เราจะไปบ้านยาก่อนไหมอ่ะ
ตอนนี้อากาศร้อนประมาณ สามสิบแปดล้านองศาเซลเซียส
ใช่แล้วแต่เราก็แต่งชุดเวอร์มาแต่เราก็ยังสวย
กระเช้าย่างสด
เช้าย่างเหรอเช้าย่าง
เรามาเจอโจเซฟนะคะเขาคือพ่อของยุ้ย
โอ้ my god หลับมาดูเจ้าเลย แล้วเราได้อยู่ใต้โต๊ะยักษ์
เพราะว่าตอนนี้ยักษ์กำลังจะจับเราไปทำแกงนะคะ
ใช่
เราต้องซ่อนตัวอยู่
ใช่แล้วเรายังเป็นใครดี ไอมีนว่ะ อีนะ
เรากำลังจะเล่นอะไร
เล่นเฮอริเคนใช่ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เรากำลังจะเล่นเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียววันนี้ รู้สึกยังไงบ้างก่อนจะเล่น
สนุกอยากเล่นแล้ว
สนุกอะไรไม่เล่นเลย
อยากเล่นแล้ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
ซุปเปอร์สแปซ โอ้ยนี่จัดเต็มมากกลัวเสื้อเปียกนะคะทุกคน มีเสื้อกันฝนให้ซื้อด้วย
Twenty minutes later.
ไอ้ตู้นะ
น่ากลัวช่วยด้วยไม่ได้อยากเล่นนี้เลย
ทำใจซะเหอะ โอ้ ว้าว ว้าวทุกคน ข้าวหลังไล่ทันซีนะคะ
เด็กร้องไห้เต็มเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ จะอ้วก
เห็นว่าเป็นไง
ไม่
ชอบมาก
สนุกเนาะกูชอบมาก
สนุกสนุก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เราจะชื่นชมหนังภาพยนตร์ของออสการ์ที่เข้าชิงในปีนี้ คุณยุ้ยมีความคิดเห็นว่าไง
แมลงน่ารักค่ะร้องเป็นภาษาเขมร
เข้าบ้านผีสิงกันนะคะ
แล้วดูเสียงมันดิ เสียงเพลงแบบ
ไปเข้ากันเถอะ เธอเข้าเข้า
Two thousand years later.
น้องจับมือกูตลอดเลย
มึงกูไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหลังไอ้เตย
ทุกคนไม่เห็นไม่เห็นน่ากลัวเลย
ด่าเขายับเลย
ผี ไม่จริง ไม่น่ากลัวเลยทุกคน
เตยถ้าเกิดมีวิญญาณฝังอยู่ในในหุ่นจะทำยังไงไปด่าเขา
กูว่าเหนียวจากเล้าหมู
ขอโทษเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษนะ ใช่
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่จะเล่นเครื่องเล่นนี้
ตอนนี้เราอยู่กันในเมือง
เราอยู่ที่โอ้ยเย็นเย็น มาแล้ว มาแล้วแมงป่า
าก
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ
เย่ พวกเรากลับใช่เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ กลับบ้านกันแล้วนะ
เหนื่อยมาก
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง ไปเป็นคลิปที่หอ
ไปแอมด้วยนะคะ
อ่าดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอามือปิดกล้อง